โอลิมปิกฤดูร้อนปี 1968 ที่เม็กซิโกซิตี้ในวันที่ 18 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่มีการแข่งขันกรีฑาประเภทลู่และลาน บ๊อบบีมอนได้สร้างสถิติโลกใหม่ขึ้นมา โดยในเวลาเพียง 6 วินาทีเขาก็กระโดดได้ไกลถึง 8.9 เมตร ซึ่งไกลกว่าความยาวของรถ2คันที่จอดต่อท้ายกัน เป็นการทำลายสถิติเก่าได้ไกลกว่า 60 เซนติเมตร การกระโดดไกลของเบมอนเป็นอะไรที่ทะลุชาร์ตของจริง แม้แต่อุปกรณ์ที่ใช้ทำวัดระยะยังไม่สามารถอ่านค่าได้จนต้องนำตลับเทปออกมาวัด และในที่สุดเมื่อตัวเลขปรากฏขึ้นบนบอร์ด ในอีก 15 นาทีต่อมา เบมอนก็ถึงกับเข่าทรุดลงกับพื้นด้วยความตกใจแล้วก็ปลื้มปิติ ต่อมาไมค์โพเวลได้ทำการกระโดดไกลกว่านั้นในปี 1991 ด้วยตัวเลขที่น่าประทับใจที่ 8.95 เมตร ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่โตเกียว ซึ่งเป็นสถิติการกระโดดไกลอันดับหนึ่งที่ยังคงครองแชมป์ แต่ถ้าเป็นการกระโดดไกลในโอลิมปิกแล้ว สถิติของบีมอนยังถือว่าครองตำแหน่งสูงสุด จนถึงทุกวันนี้หลังจากผ่านมา 52 ปีแล้ว นอกจากการกระโดดของบีมอน อีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความยาวก็คือเล็บมือของชายคนหนึ่งที่มาจากอินเดีย เขาเริ่มไว้เล็บที่มือซ้ายตั้งแต่ตอนอายุ 14 แล้วก็ไว้มันมานานกว่า 65 ปี จนกระทั่งเมื่ออายุ 82 ปี เล็บทั้งหมดของเขาก็ยาวรวมกันได้ถึง 9 เมตร แล้วในที่สุดเขาก็ตัดสินใจตัดมันทิ้ง คุณคงต้องใช้เวลาหลายปีหน่อยนะ ถ้าต้องการทำลายสถิตินี้ ความสูงของคุณอาจไม่สูงจนทำลายสถิติโลกใดๆ แต่โรเบิร์ต วัตโลคนนี้ คือชายที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยความสูงถึง 2.72 เมตร ผู้ชายวัยกลางคนทั่วไปเนี่ยสูงถึงแค่เอวเขาเท่านั้น ความสูงของยักษ์แห่งอิลลินอยส์คนนี้ถูกวัดไว้เมื่อปี 1940 และยังคงครองสถิติจนกระทั่งอีก 80 ปีต่อมา มาที่อีกด้านที่ตรงกันข้าม เรามีผู้ชายผู้ที่เตี้ยที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ เขาสูงแค่ 54.6 เซนติเมตร ซึ่งยังไม่เท่าหัวเข่าของวัตโลเลยด้วยซ้ำ นักกรีฑาประเภทลู่และลานชาวเช็กวิ่งระยะทาง 800 เมตร หรือเท่าความยาวของสนามฟุตบอล 3 สนามได้ในเวลาเพียงแค่ 1 นาที 53 วินาที เธอยังคงครองสถิตินี้ไว้ได้ตั้งแต่ปี 1983 ในรอบเกือบ 37 ปี มีนักกีฬาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เข้ามาใกล้สถิตินี้ โดยช้ากว่าเพียงแค่ 1 วินาที แต่นั่นก็ไม่สามารถเอาชนะเธอได้ เมื่อพูดถึงเรื่องเวลาแล้วมีคู่รักหวานแหววคู่หนึ่งที่ชื่อว่าออกตาโวและแอนเดรียนา ทั้งคู่มั่นกันในปี 1902 พวกเขารื่นรมกับการมั่นอย่างมาก จนกระทั่งใช้เวลานานถึง 67 ปี และในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจแต่งงานกันในปี 1969 เมื่อทั้งคู่อายุได้ 82 ปี โอ้ แต่บางครั้งเรื่องของอายุก็ทำลายสถิติที่แตกต่างกันไป อย่างสาวใหญ่จากญี่ปุ่นที่กลายเป็นคลับดีเจมืออาชีพ ซึ่งอายุมากที่สุดในวัย 83 ปีโดยที่เธอเพิ่งเริ่มงานอดิเรกนี้เมื่อตอนอายุ 77 ปี เธอทำงานเป็นแม่ครัวเวลากลางวันและจัดปาร์ตี้เดือนละ 1-2 ครั้งที่คลับในโตเกียว เราได้แต่ภาวนาว่าจะทำลายสถิติของชานกาวมองได้ เธอประสบความสำเร็จในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และมีอายุยาวนานถึง 122 ปี ซึ่งเป็นอายุขัยที่ยาวนานที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมา เธอเกิดในปี 1875 และอายุยืนกว่าลูกสาว หลานชายและผู้ชายที่เธอตกลงจะยกอพาร์ตเมนต์ของตัวเองให้หากเธอจากไปในตอนที่เธอมีอายุ 90 ปี เจ้าหน้าที่กองทัพเรืออังกฤษคนนี้มีสถิติการบินเครื่องบินหลากชนิดที่สุดนั่นคือ 487 ลำ และลงจอดบนเรือบรรทุกอากาศยานมากครั้งที่สุดถึง 2,407 ครั้ง แถมเขายังเป็นคนแรกที่ลงจอดและบินขึ้นจากเรือบรรทุกอากาศยานในปี 1945 อีกด้วย สถิติของเขายังไม่มีใครทำลายได้มากว่า 75 ปีแล้ว กรรมการฟุตบอลคนหนึ่งมีสถิติการแจกใบแดง 36 ใบในการแข่งขันครั้งเดียว เขาไล่ผู้เล่นออกไปจากสนามถึง 22 คน เปลี่ยนตัวผู้เล่นและโค้ชทั้งหมดหลังจากที่มีการทะเลาะวิวาทกัน ส่วนการให้ใบเหลืองมากที่สุดในเกมฟุตบอลอื่นคือ 14 ครั้ง แต่นั่นเป็นจากกรรมการอีกคน คุณจะไม่มีทางพบสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นที่แพงที่สุดบนโลกนี้ได้อีกแล้ว เพราะมันคือสถานีอวกาศนานาชาติที่ใช้เวลาสร้างนานถึง 10 ปี และใช้การเดินทางถึง 40 เที่ยวในการประกอบมันเข้าด้วยกัน ค่าตัวของมันคือ 150 พันล้านดอลลาร์ หากเราพิจารณาเงินทั้งหมดนั้นแล้ว บุคลากรใน ISS แต่ละคนจะมีค่าใช้จ่าย 7.5 ล้านดอลลาร์ต่อวัน และนี่คือเรือยอชท์ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา มันคือ The History Supreme ที่ถูกสร้างขึ้นจากทองคำแท้ และสนนราคาอยู่ที่ 4.8 พันล้านดอลลาร์ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันที่จะสามารถแทนที่ตำแหน่งวาฬสีน้ำเงินได้ มันเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่เพียงแค่ในโลกปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในประวัติศาสตร์ของโลกด้วย ตัวอย่างที่มีขนาดยาวที่สุดที่ได้บันทึกไว้ ถูกพบเมื่อกว่าศตวรรษที่แล้ว ซึ่งยาวมากกว่า 33 เมตรเศษ ยาวกว่ารถบรรทุก 2 คันจอดต่อกัน ส่วนน้ำหนักที่หนักที่สุดที่เคยพบมาคือเกือบ 210 ตัน ซึ่งหนักเป็น 2 เท่าของวาฬสีน้ำเงินทั่วไป บางคนอาจชอบสะสมสแตมป์และเหรียญเก่า แต่ชายผู้นี้จากนิวยอร์กกลับชอบสะสมสถิติกินเนสเวิลด์ เขาทำลายสถิติกว่า 600 ครั้ง และยังครองสถิติอีกมากกว่า 200 ครั้ง ซึ่งรวมถึงการเดินเร็วที่สุดในขณะที่วางขวดนมไว้บนหัว และทำเวลาได้เร็วที่สุดในการผลักส้มด้วยจมูกไปในระยะทาง 1 ไมล์ หากสถิติแต่ละครั้งต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ในการฝึกฝนเพื่อให้สำเร็จได้ในแค่ไม่กี่ครั้ง คุณต้องใช้เวลามากกว่า 60 ปีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป Guinness World Record ก็ได้ยุติการให้รางวัลกับสถิติหลายประเภท อย่างเช่นสถิติที่เกี่ยวกับการให้มนุษย์หรือสัตว์กินอะไรที่มากเกินไป ในปี 1983 เอ็ดเวิร์ด มิลเลอร์ ได้รับตำแหน่งนักกินจุผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เขาบริโภคอาหารจำนวน 25,000 แคลอรี่ใน 1 วัน และไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ในการแข่งขันกินอื่นๆ ตั้งแต่ปี 1922 แต่ในช่วงทศวรรษที่ 90 กินเนสก็ได้หยุดติดตามประเมินผลสิ่งที่ทำลายสุขภาพเหล่านี้ คุณยังคงสามารถสร้างสถิติในการกินได้ แต่ต้องในเวลาที่จำกัดแล้วก็ไม่นานจนเกินไป บางทีอาจแค่ 30 วินาทีหรือ 1 นาที ดังนั้นเราต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวัง แต่คุณจะไม่มีทางได้ครองสถิติโลกในการดื่มน้ำอัดลมหลายพันแกลลอนตลอดชีวิตแน่ๆ และถ้าคุณชอบความเร็วและการเดินทางบนถนนที่ยาวนานแล้วก็ข่าวร้ายคือหมวดหมู่ของการเดินทางรอบโลกด้วยความเร็วสูงทางรถยนต์นั้นถูกยกเลิกไปในปี 1996 ด้วยมาตรการความปลอดภัยบนท้องถนน แต่ข่าวดีก็คือคุณยังสามารถลองสร้างสถิตินี้ด้วยการขี่จักรยานได้ การทำเสียงที่ดังเกินไปจะไม่ทำให้คุณครองสถิติโลกได้เช่นกัน นักดนตรีหลายคนพยายามตั้งหัวข้อวงดนตรีที่มีเสียงดังที่สุดในโลกด้วยการวัดค่าเดซิเบลในคอนเสิร์ต ซึ่งวงดนตรีวงหนึ่งวัดได้สูงถึง 139 เดซิเบล ซึ่งดังพอๆกับเครื่องบินเจ็ตเลยทีเดียว ในระหว่างการตรวจสอบเสียงที่วัดได้ 136 เดซิเบล ระหว่างการแสดงนั้น วงดนตรีต้องถูกบังคับให้ลดระดับเสียงลง เนื่องจากเสียงที่ดังรบกวนมากเกินไป กินเนสต้องทำการหยุดวงดนตรีที่เสียงดังนั้น ก่อนที่ผู้คนในงานจะหูหนวกกันไปซะก่อน และแน่นอนอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปก็คือการปล่อยลูกโป่งในจำนวนที่มากมหาศาล มันเริ่มต้นในงานบอลลูนเฟสที่น่าอับอายในปี 1986 ที่คลีฟแลนด์ เมื่อกิจกรรมการระดมทุนที่ดูไร้อันตรายนี้เกิดความผิดพลาดอย่างร้ายแรงขึ้น ผู้จัดงานนี้ต้องการทำลายสถิติโลก ด้วยการปล่อยลูกโป่งฮีเลียมจำนวน 2 ล้านลูกขึ้นไปในอากาศจากจัตุรัสกลางเมือง แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายและภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ทำให้พวกมันถูกปล่อยออกไปเพียงแค่ 1.4 ล้านลูก และในระหว่างการเปิดตัวอันยิ่งใหญ่นี้ กระแสลมแรงก็ได้พัดพาลูกโป่งไปทั่วทั้งเมือง และก่อให้เกิดเหตุการณ์ร้ายต่างๆขึ้น 2 ปีต่อมาทางกินเนสได้ทำการยอมรับสถิติอย่างเป็นทางการของการปล่อยลูกโป่งจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่คลีฟแลนด์ก็กลายเป็นเมืองสุดท้ายที่จะมีการทำสถิตินี้ เพราะกินเนสได้ยกเลิกหมวดหมู่นี้ไปแล้ว หัวหน้าทางทีมบริหารของกินเนสกล่าวว่าพวกเขาจะไม่ยอมรับสถิติที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ มีคู่ชีวิตที่ดูดีที่สุด การได้รับการเลื่อนขั้นในหน้าที่การงานมากที่สุดใน 1 ปี การสร้างเครื่องบินกระดาษที่เล็กที่สุด การมีชื่อที่ฉีกแนวที่สุด การเขียนบทกวีที่ยาวที่สุดหรือสั้นที่สุด การทำนายผลแพ้ชนะในการแข่งขันกีฬา การนวดแบบมาราธอน และระยะเวลาที่นานที่สุดตั้งแต่ได้คุยกับใครสักคนจนกระทั่งได้ออกเดทกันอย่างจริงจังสักที